อันนี้เป็นช่วง ภาคค่ำ ประมาณสี่ทุ่ม ให้ดูบรรยากาศการติดไฟหน้าทางเข้า ให้ทุกคนได้เห็นวิวธรรมชาติ ให้ถ่ายบน ถ่ายจากมาบนด้านบน อืมอันนี้คณะ ญาติโยมแล้วก็พระภิกษุคุณเจ้าก็ได้ ร่วมกัน จัดเตรียมอาคารสถานที่ต่างๆ เพื่อที่ จะได้ ต้อนรับ คณะศิษยานุศิษย์หรือญาติโยมต่างๆผู้ที่มีจิตศรัทธาที่มา อยากจะร่วมอนุโมทนาปิดทองฝังลูกนิมิตที่ อำเภอ ลำปลายมาศ ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับ ญาติโยมทุกคนที่ได้ร่วมดูร่วมรับชมคลิปนี้ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้อย่าลืม อย่าลืมมาร่วมกัน ปิดทองฝังลูกนิมิต มีมโหรสพตลอด ทั้งคืน แล้วก็หลักๆก็จะมีมโหรสพวงใหญ่ๆก็จะมี วง หมอลำใจเกินร้อย แล้วก็จะมีวง หมอลำ ภูไทย แล้วก็จะมีหมอลำ นกน้อยเสียงอีสาน ตามโดยปิดท้ายด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งทุกคนก็เป็น FC สาวน้อยพระอาจารย์ก็เป็น FC สาวน้อย ก็คือว่ามีโอกาสได้มา ร่วมบุญด้วยช่วยงานด้วยและก็ มีโอกาสได้รับฟังเพลง จากวงดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็วง หมอลำใจเกินร้อยแล้วก็วงศิลปินภูไทย แล้วก็วงนกน้อยอุไรพรถือว่า มีโอกาสได้มาฝากชื่อฝาก นามสกุลไว้ในบวรพุทธศาสนาในการปิดทองฝังลูกนิมิตอันนี้ก็พระคุณเจ้าได้เตรียมสถานที่รอรับคณะศรัทธาญาติโยม ก็ให้ดูความสวยงามช่วงเย็นเนาะ ให้ดูความสวยงามช่วงเย็นนี้ก็จัดเตรียมกัน เนี่ยทางคณะศิษย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ช่วยกันจัดเตรียม จัดเตรียมงานต่างๆไว้ ให้ มีความสวยงามเพื่อที่ได้รองรับพระศรัทธาญาติโยม ผู้ที่มีจิตศรัทธาที่เด็กแขกไปใครมา ถือว่าเราทำบุญส่งท้ายเดือนสงกรานต์เดือนเมษา การทำบุญสุขโขบุญยสะอุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ญาติโยมที่มาแล้วก็อย่าลืม บอกต่อฝากแจ้งข่าวใครที่รับชมคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย วัดชัยมงคลนะโยมนะมาที่วัดชัยมงคลตำบล ตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ของเราโยมนะ ใครได้ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยจะได้มีกำลังใจในการถ่าย วันต่อๆไปก็จะได้ถ่ายภาพวิวความสวยงามให้ดูวันนี้ก็เอาวิวระบบแสงไฟไปก่อนแล้วก็ระบบการจัดงานทั่วไป วันงานก็ต้องรอวันจริงวันที่ยี่สิบสองพระอาจารย์ได้ถ่ายทำถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูให้ทุกคนได้เห็นในวันนี้ก็ถือว่า ลอง การเตรียมงาน ให้ได้เห็นเนาะถือว่ามีความสวยงามพอประมาณหนึ่ง อันนี้ก็บริเวณรอบ รอบหน้าวัด อ่า นี่จะเป็น ข้างหน้าจะเป็นเต็นท์ขายของอ่าจะมีพ่อค้าแม่ขายร้านค้าร้านขายมากัน อ่าก็ เป็นการมาถ่ายทำเป็นการมาถ่ายภาพ ค้าขายจะได้มีอันนี้วันนี้ก็เห็นเห็นทุ่งดาวเรือง เห็นทุ่งดาวเรืองแล้วก็ไฟระยิบระยับถือว่า เห็นความสวยงาม เห็นความสวยงามไม่มีโอกาส มีโอกาสมารวมอนุโมทนาบุญคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ใครมีโอกาสก็อย่าลืมนะโยมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปในวันต่อๆไป ขอให้ทุกคนจะมีความสุขความเจริญร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติสาธุนะเมตินะเมตินะเม ติ ลมผิวสวัย ความสวยงาม ที่เราได้เห็น ประจักษ์ต่อหน้าทุกคนแล้วถือว่าเป็นภาพ